ครับพี่น้องเอามันชมพูออกไป test ครับเอามันชมพูออกมา test พี่น้องหลังจากทำปีกเหลาปีกใส่ใหม่ครับติดใหม่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นุ่นครับว่าวผูกไว้แล้ว มี FC มานั่งเฝ้าประมาณ 2-3 คนครับอยู่ตรงโน้น เก็บพี่น้องไปจับซัดเลยดีกว่า ดูที่ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ปีกมีความแข็งครับพี่น้องมีความแข็ง แข็งขึ้นกว่าเดิมครับผม อันเก่าปีกบนมันอ่อนนิดนึงครับแต่อันนี้แข็งครับ สายแข็งแน่นอนครับตัวนี้ ลองดูครับจะมีอาการเอียงหรือเปล่าครับ FC ก็ปล่อยว่าวหนึ่งตัวครับ FC ของเรา มี FC กันมาครับข้างครับวันนี้ เบิ้งผู้ใดแน่มา หน้าหมอกอกไม่แก่เยอะ นี่วาวเขียวตัวหนึ่งครับพี่น้องเด็กน้อยมาลองครับวาวเขียว สื่อมาตลาดเฮียหนุ่มมาจนมา สื่อมาตลาดเฮียหนุ่มกาฬสินธุ์
ถ้าปีมาหันแล้วครับ
สื่อมาตะปีเหมือนกันจวดแน่นอนด้วยกันครับดวงนี้แต่งหัวขึ้นแล้วสูดหัวขึ้นเกือบจำมับพุ่นครับ สายจวดแน่นอน สายจวดแน่นอน สองพี่น้องครับปันปันยูโรครับ ปันปันยูโร โอเคครับนี่ว่าผมอ่ะ
เรียบร้อย โอ้ นั่นจนสิเป็นหอม ดาพึ่ง
โอ้ยพี่น้อง ตกน้ำครับว่ามันอยากเล่นน้ำก้อนขึ้นครับพี่น้องโอ้ยหาแดกด่างไว้เนาะ เดี๋ยวขึ้นมาตากก่อนครับตากไว้อย่าข้าวงอดิแลนไหมครับล่างออกแน่ล่างออกแน่ล่ามันถือตม ถือตมว่าถือตมล่างออกก็ได้ ครับน้องยูโรครับลงไปว่าวให้ครับเดี๋ยวขึ้นมาตากแป๊บนึงครับแล้วก็จับซัดใหม่พี่น้อง โอ้เสียงเลยครับช่วงข้าวเวลาครับตากว่าวแป๊บนึงครับผม ตากว่าวแป๊บนึงไปดูว่าวเด็กครับผม ไปดูว่าว เด็กๆครับนี่ไอ้เขียวไอ้เขียว
มาข่อยซาเดียงมา
ไอ้เขียวครับ
เดี๋ยวหมุนจะนู้ก่อนนะ
หมุน
ไปแล้ว เอาขึ้นเสีย ไปแล้วไปแล้วไอ้เขียวขึ้นไปแล้วครับ
จอครับ ตรงที่นี่เลยครับ
ไปแล้วครับพี่น้องว่าวขึ้นไปแล้ว หลังจากลงไปเล่นน้ำครับ ลงไปเล่นน้ำ แล้วก็จับซัดขึ้นไปใหม่ครับผมพามาดูเชือกครับผม มารชมพูครับ ครับผม มีอาการหนักหัวนิดนึงครับหรือว่าหนักน้ำก็ไม่รู้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงแป๊บนึงครับแล้วก็ขยับหัวลงนิดนึง ขยับหัวลงแล้วก็เขาสนูดูหนาไปหน่อยเอาออกข้างละเส้นครับผม เราก็จับขึ้นไปใหม่ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตเอาว่าวลงแป๊บนึงครับผม ครับพี่น้องปล่อยยันวางครับเดี๋ยวจะลองจับซัดดูครับพี่น้อง เอาสนูลงอีกนิดนึงครับตอนทดสอบมันสูงเกินไปว่าวมันเอียงครับลองเอาสนูลงอีก ไปแล้ว ขึ้นสวยงามครับพี่น้องไปแล้ว หย่อนเลยครับสอดแจ้งคืนนี้แหละ จวดแน่นอน มันชมพูเอาหมุนหมุนหนึ่งตลบ ไปแล้วครับจุฬามันเล่นกันครับผม ดีที่ดวงของผมอยู่สูงกว่าไม่งั้นเจอกับไอ้เขียวแน่นี่ไอ้เขียวอยู่ใกล้ๆครับพี่น้อง ดูครับไอ้เขียวอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวพี่น้องพี่ย้อนก่อน หย่อนเชือกครับผม นี่ครับอย่างตึงเลยแรงกว่าเดิมมากเพราะว่าปีกมันแข็งกว่าเดิม ครับผม เที่ยงที่รี่เลยครับ โอเคครับผมหย่อนเชือกก่อนครับผม
เห็นครับ โอ้ยยังครับ ผมมีดวงปีนหัวญี่ปุ่นครับแต่ไม่ได้เล่น
งานงอกอีกแล้วพี่น้อง งานงอกอีกแล้วครับผม สงสัยต้องหาไม้ไผ่ดีๆมาเหลาแล้ว ไม้ที่มีอยู่มันเปราะ ไม่รู้ปีกล่างปีกบนครับหักตอนนี้ เซ็งเลย ไปทีละดวงแล้วว่าผม สงสัยเหลือแค่ไอ้เหยี่ยวกระสอบปูนดวงเดียวครับ ที่เก๋ากว่าเพื่อน รอดตลอดเลยเหยี่ยวกระสอบปูน งานงอกแล้วพี่น้อง เกมแล้วครับมารชมพูผม หักทั้งบนทั้งล่างเลยดอกนี้ ไม้ไม่ได้คุณภาพครับไม้ตรงตอน ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ส่วน เลยจากตอผมพอดีครับ ตัวเหยี่ยวกระสอบปูนน่ะเหลาจากตอครับพอดีไม้หมดพอดีแล้วส่วนปลายมาเหลาครับ นี่ครับ เกม ต้องบอกว่าเกมครับผมคงต้อง ทำใหม่ครับผม ทำใหม่อีกดวง แต่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ว่ากันอีกทีครับ เกินเยียวยาแล้วตัวนี้เก็บไม้ดามอกไว้แล้วก็ขา หาปีกใหม่ครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับผมเกมแล้วว่าผม สวัสดีครับ จวดแน่นอน อีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผมว่าว
อีสานบ้านนาสแกง
อีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผมว่าว
อีสานบ้านคอกคอกนา
อีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวด
อีสานบ้านคอกคอกนา
อีสานบ้านนอกคอกนา
อีสานบ้านนอกคอกนา
สายแข็งมักจวด
สายแข็งมักจวด
จังครับผม
จังครับผม
วองแห้ง
จังครับผม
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 <laughs>